สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟังเราฟังไทยและทางต่างประเทศตอนนี้สาวซุกได้เอางัวออกมาล่ามมาเลี้ยงอยู่แถวขั้นหน้าให้กินหยาแถวขั้นหน้าล้วกะคู่สะแล้วเนาะพี่น้องแล้วเฮากาได้เอาเสื้อล่ามเพิ่นไว้แล้วยันเพิ่นแบบหนีไปเนาะเอฟซี FC เพิินกาเป็นห่วงเพินินกันแนะนําเข้ามาเอามาได้แล้วกาเอาเสื้ออันผูกไว้เพิินว่าเดี๋ยวเพิินชิลักตัวหนีไปอีกตอนนี้นนเฮากาได้ผูกไว้แล้วสาวซุกเสียเอาเลาะไปเลี้ยงอยู่ ครูคันชะให้กินหญ้าเน่เปียเนาะพี่น้องอันชาวซุกเอากระถางทิงไปตักน้ำให้เพื่อนนำง,วงัวเฮากับยูนี่เนาะเพื่อนเล่มกินหญ้ายู่แคมคันหน้าชา,ชาวซุกที่จูงงัวไปคันครูชะเลยเนาะพี่น้องเพื่นอนอกับเล่มกินหญ้ายูคันหน้านะยูคันหน้ากับมีหญ้าให้พอได้เล่มอยู่<ด>ยานเพืนน่อนกันลักออกลูกเนาะก็เลยต้องแบบเบิ่งเพื่อนตลอดส่วนนี้ เ,เสื้อกล้ามเพื่อนแล้วเพื่อนกะจับมาได้แล้วกะเพื่อนพู้พู้ขึ้นเนาะพี่น้องเพื่อนเริ่มโบย้านแล้วเอาทุบกินเนาะเอาไปเลี้ยงแถวบ่อนใหญ่ในเปียไล่ๆผูแหละเนาะเอาไปเลี้ยงให้เพื่อนกินอิ่มๆให้ท้องตึงๆตุยๆเลยเอาหลามเสื้อคนแล้วกะจูงสบายไปๆๆๆ หลังจากที่แม่เพิ่นจูดอันก่อใหญ่ในเปียแล้วหญ่ในเปียกรปโ่งงามงามพี่น้องป่องอ่อนอ่อนิจูงไปล้างิจูงไปไปผูกบนหญ่ในเปียลายๆแถวนี้โบลายปันใดเพราะว่าแม่เพิ่นจูดตอนนั้นแหละหางกัิเกิดเกิดใหม่งามอยู่แต่ว่บโบลายเนาะไปไป,ไปท่างที่ มุนเท่าก็ะตามมาเต้น้อย สุกสฉีหลามใส่ต้นกระถินไว้เนาะพี่น้องเรือกงวัวเลกีกกาชิหาเกาะหญ้าแถวนี้ให้เพ่นเนาะหญ้ากาหามไล่ลายเนาะอัน้าว่าชิตัดลงอยู่เนาะพี่น้องหญ้าตัวที่เพ่นสูงนะนะว่าชิตัดลงอยู่แต่ว่าอันยังพ่นถึงเวลาเนาะตัดลงผัดยันเพ่นบบเกิร์ดยันพ่นตายเอาไว้อันเอาเกี่ยวหญ้าให้งวัวกินเกือบเบิดแล้วก็บใกล้ชิฮอดเดือนทกเนาะ เขาจึงเสียนตัดลงตัวสูงๆให้เพื่อนเกิดใหม่บัดยามเดือนหกเขางอมาเลี้ยงค่ะเขาจึงเกี่ยวต่ำๆเกี่ยวสบายแล้วหยากางามอีเพื่อนว่าเดี๋ยวสิหาเกาะหยาให้เพื่อนจังหน่อยก่อนมือ้อนีสาวทุกอันเอางวามาล่ามสวยแนะ่เพราะว่าหางก็ข,ขึ้นมาแต่ว,วัดเนาะพี่น้องลงวัดกะหยาพันน้ำหยาแบบนี้่ เออเอ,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 อมฟกินเียส่ิทางแล้วบบดามาด้าฟโอเคเฮาบบต้องเกี่ยวไก่ให้เพื่อนเกี่ยวแล้วก็เอาลงให้เพื่อนกิน,กนใกล้ๆจุ่นี่เลยสชน้องสบายแม่ว่า ทางเบิ่งองนอีกประมาณมือสองมือนี่แหละเนาะคือท้องเพื่อนนียโบคือโยบคือไกลสิออกลูกคือสิเจ็บท้องอะนะพี่น้องเอาเอามาพกไว้นี่เท่ากาับชิทเที่ยวมาเบิ่งทุกๆสัมมงแะ้วก็สองสัมมงเนาะยันเพื่อนหลักออกลูกถ้าว่าเพื่อนออกลูกแล้วเท่าโมเห็นแล้วเพื่อนสิกกินน้องงัวเพื่อนเข้าขึ้นนะพี่น้องก็เลยสิอันโมได้กินเนาะก็เลยสิโมได้น้องงัวฉะนั้นเราต้องมาจอบตลอดเดี๋ยวจะมากเกี่ยวท่านนี้กอน งามนขนาดตัวน,นี้งามงามตาช่วยเพื่อนสววันเป็นสัน่ววันของ,งวัวเลยเนาะพี่นอ <c oughs> ้องมีหญ้าให้กินเลยล่ะ น้องงัวกับแพงเนาะพี่น้องเฮากับแบบอันอยากกินน้องงัวเฮาก็ต้องแบบเผาเอาเนาะเผาเอาในน้องงัวเฮาแต่ถ้าว่าเพิ่นได้กลางคืนกับสีโชคโบดีไปได้เนาะถัดได้กลางคืนแลวยันเท่าบเห็นเนาะถ้าได้กลนนากงเว้นเท่าอาจีได้กินอยู่น้องงัวถ้าว่าได้กลางคืนนี่เป็นอดเลยให้คนเคี้ยวกินไง มาเกี่ยวออกกอนี่น้องมาแล้วเฮากะจะมาตัดลงเบริรดลำแบบนี้เนาะลำแบบนี้สีออกมาแบบนี้ขี้ไร้ขีข้ร้ตัดบัให้พันสูงพันธุนป่งใหม่ยอดงามๆเลยที่พันเป็นใบแบบตายๆแน่นี่คือตอนนั้นนะแม่พัน จูดอันครูสะอะไรไผ่อลไรไปไปหวดเพื่อนนะไผ่ไผ่ลวกเพื่อนสาวทุกจะลงไปตักน้ำให้งูเนาะพี่น้องวันนี้งูเพื่นกินหยาแล้วเพื่นก็นต้องอยากกินน้ำลงไปตักอยู่น้องสะเท่านี้แหละเนาะมาลงมาลงทั้งพี่น้องน้อย ทางฝีเป็นแปดเนี่ยให้คนกินกินอย่างเมามันเลยงวัวเขาลงไปทางนี้เลย ระวังพลาดเนาะพี่น้องอย่างขึ้นคร <c oughs> ูสะชันๆเลยเฮา,าไ้เอามาเอา,าไ้เอาเสียมมาคุดให้เป็นคือคันใด่ายิ่ง่างสบายเอาไว้ให้เพื่อนมองดูด้วยมงยังห้าวัน จิเกี่ยวให้เพื่อนอีกจังหน่อยเนาะเพราะว่าประมาณอีกกันไกลเที่ยงเฮาจึงจิมาเบิ่งเพื่อนแล้วเกี่ยวให้เพื่อนอีกป้างามขนาดหยาบงงก็งามขนาดหยาองนีงทำหมดได้มาเกี่ยวแต่โดนละเด้ อากาศดีดีพี่น้องมือนี้หลังจากที่อากาศท้อนๆมาหลายมือเนาะมือนี้กัอากาศกลับมาเย็นๆลมพัดเย็นสบายขนาดเลยเกี่ยวได้ฮบหนึ่งเนาะเอาไปให้งวงก่อน ็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงงวัวเนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษแต่ถือเกี่ยวตัดหญ้า <c oughs> เป็นเด็กเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องชาวสุกอันงัวเฮาเฮากับิบุได้เอามาเลี้ยงดนประเดี๋ยดอกเนาะพี่น้องเอามาเลี้ยงให้เพื่อนออกลูกเลยก็ลูกเพื่อนแข็งแห้งเนาะแล้วเฮากับชิบูให้เพื่อนกลับไปไปสู่ฝูงงวัวในหมู่บ้านเนาะเอาเพื่อนมาเลี้ยงผู้เดียวนี่เพื่อนก็งเงา เงาได้เพื่อนแนมหามู่แนมหามู่โบเห็นเนาะแบบหมู่ากลไปนี่เพื่อนกะค่อยเพื่อนจะออกไปเนาะกตอีตนเพื่อนอยู่แต่กะรอเบิงเพื่อนที่ได้ลูกมือใด่เพื่อนเนาะได้ลูกให้ลูกเพื่อนแข็งแห้งเพื่อนแหละให้เฮาจื้อลูกเพื่อนซะแบบนี้แบบเพื่อนได้ลูกออกมาเฮากะจื้ลักษณะลูกเพื่อนเวลาเฮาปล่อยไปแล้วเฮาจึงจื้เนาะนกน้อยเพื่อนว่าเห็นมะกรวยซุกเดี๋ยวสาวซุกสิผ้าไปตัดมะกรวยเนาะพี่น้อง คั่วอยู่แถวคู่น้องสะลุ่มคนแหละเื่อื่นจะมาเลี้ยงแถวนี้มื่อื่นนะป้าที่น้องอย่างงามงามเลยมองนี้อันก่อนี้แล้วตัดลงแล้วผนเกิดใหม่งามีลีป้าตัดลงแล้วผนกระชิบเกิดใหม่งามแบบนี้เลยเนาะ เมื่อเอื่อห้าจึงเจวงัวเ้าลงมาเลี้ยงอยู่บ่อนนี้บ่นอยนยาในหลายเมืองตอนนี้เขาก็เห็นแล้วเครือมก้วยเข่าอยู่พุ่นเลยูเนาะไปเบิงน้ำกันเนาะพี่น้องว่าเครือทิใหญ่ปานอดไเนาะ อยูเป็นนอแข็มโอ้นอแข็มอันนี้นกเล่าเนาะอ,อันนี้บมไม่นบ่มันหล่นลงมาบอนี่เมนหรือว่าอัน,นอ๋อพี่น้องเพิ่นบานคักเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้เนาะอ่าปิวใบพักแผลเอาไปโซ่ได้แนนี่ไปใส่อันไปใส่อันเป็นโพดอกไม้แล้วก็โซ่อ่า,อางามเนาะเราทุกข์มือลงมาให้เบิรง อันนี้คือดอกอยังบุคันไดบานพี่น้องอเพ็ดไม่พ้อยบุได้ที่อันนี้หน่อเล่าหน่อเท้าหน่อคน,นไปแกงค่ะแหละป้างามขนาดดอกส่อยสูงงามไปไปมาตัดมะค่วย ลงม,มางามขนาดเลยซุกแล้วพี่น้องนู่นซุกอันทั้งลุ่มกระซุกแล้วเนาะทั้งเทิงกระซุกกำลังซุกเข้าเสียลเกี่ยวและเกาะอันเกาะต้นกล้วยอยู่เกาได้บ่เนาะซุกลงหนองจ้าเนี่ยบุกุ้มเลยเนาะหน่าหน่งน้อยเพ็่อนอะไรเพื่อนไปเอา ลงหองสบอะบ่<อ>เดี๋ยวเราตัดตรงนเนาะตัดลงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึงเนาะห้ามไม่ได้เอาพามาเอาเกี่ยวตัดเอาอันก็จึงเห็นเนาะเพราะว่าเพิ่อนอยู่อันใกล้หนองสะเพิ่นยอดยอดลงหนองสะเขาเหลียวมาพุนน่นเนาะเห็นแดดสะท้อนเนาะนอ้อง สะท้อนเันใช้มาเรื่องๆทุกเนหน่นมน้อยเลยเห็นทุก mm hmm. เ,เวลวทุกเครือหนึง่งวีหนึ่งทุกวีหนึ่งป้าเหลืองงามแพ้ไดนี่้ามีแนวมากินอีกแล้วมีแนวมากินคือเรือน,นันเลยนีเ่เหลืองงามเนาะถึกแดดแห่งสะท้อนแสงงาม ไปกล้วยซุกอีกแล้วเฮาเงินีคืออันนี้ก็มียังพัได้สุกน้องคือนี่าจงมาตัดเอาไปบาน,นีเงี้งยเพราะว่าน้ำยางมะกล้วยเอาอันนั้นก่อนเอาไปตอกข้างบนก่อน น,นี่เฮ้าพากันมาเวดนั่งกินมะกรวยเนาะพี่น้องกินมะกรวยเอาแห้งก่อนแล้วจึงแบกกันขึ้นเมื่อเฮื่อเนาะซิงแบบมะกรวยก่อนโอ้ใจบาวาเห็นมะกรวยแบบเหลืองซุกงามหวานเนานะสวยสสสุกกรวยซุกคาเครือ,อหวานแซ่บขนาดเลยมาแล้วจึงเอาหอข้าวต้มบ่มให้ซุกอีกก่อน บ่มให้สุกหลายๆก่อนจึงห่อข้าวต้มความสุกแบบบ้านๆเนาะพี่น้องมันกล้วยสุกค่เคือเฮาากลับไปตัดเอามากินแบบสดๆเลยน้องน้อย่นกินบัดอันสองมากแลนะ้วเนาะน้องมาข้าไปถ่ายล่ะต้นมาพร้าวบรรยากาศดีดีพี่น้องวันนี้กินอีงบ้าง กินโซ่ก้องหรือหน่วยนี้ถึงนแม่งกินแล้วหน่วยนีย้นกหรือว่ากระฮอกนอกมาลักกินบางกล้ยเฮาตามเคยแซ่บย่างเมามันแทบโซนหวานแซ่บเบดต้องกินให้เบิด ถ้าบอถึกแมงกินก็นคือจิบอะดได้กินนักโซนมีแมงมีนกกินแล้วหน่วยนิสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวสาวสซุกเซโนบิวตี้ในเดอ้อสบายดีบ๊าย